Would you, would you let me out? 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 Would you?
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ Dear ETIHAD นะครับ วันนี้ครับจะมาพูดคุยกันในเรื่องอของปัญหาแบ็กซ้ายของซิตี้นะครับ แล้วก็การเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งนี้ของนูโน่เมนเดสนะครับ ว่าสมมติว่าถ้าซิตี้เซ็นสัญญาเข้ามาเขาจะสามารถมาเติมเต็มในตำแหน่งนี้ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะครับผม ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีข่าวว่าทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้เราเนี่ยสนใจในตัวของนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายของ Sporting Lisbon นะครับ ข่าวนี้มาจาก นักข่าวเบอร์หนึ่งของวงการตลาดซื้อขายในชั่วโมงนี้อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้นำเสนอข่าวว่าซิตี้เนี่ยมีความสนใจในทางของนูโน่เมนเดสจริงนะครับ แล้วก็ ต้องการแต่ซิตี้ไม่ได้ต้องการที่จะ จ่าย ค่าตัวของทางเมนเดสในราคา ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับซิตี้มองว่าเมนเดสเนี่ยน่าจะมี ค่าตัวอยู่ที่แค่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ที่ซิตี้นั้นพร้อมที่จะจ่ายนะครับ แต่ก็มีหลายสื่อนะครับ ในช่วง สองสาม วันหลังมานี้ก็ได้ออกมานำเสนอในทางตรงกันข้ามว่า ซิตี้เนี่ยไม่ได้สนใจที่จะ คว้าตัวเมนเดสนะครับ เพราะว่าตำแหน่งทางแบ็กซ้ายของเรือใบสีฟ้าตอนนี้ก็ มีอยู่แล้วสองคนไม่ว่าจะเป็นแบงจามิน mendy หรือว่าอเล็กซานเดอร์ zinchenko นะครับที่ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็วันนี้ครับเราจะในช่วงท้ายก็จะเราจะไปส่อง stat ของทางนูโน่เมนเดสกับทาง Sporting Lisbon ว่าว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับว่า เมนเดสทำผลงานได้ดีแค่ไหน ทำให้มีหลายทีมในยุโรปครับที่ จ้องตาเป็นมันที่จะฉกทางเมนเดสเข้ารังนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีเองหรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวของทางลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เรา เดี๋ยวเราจะมาซัดประเด็นกันว่า ตอนนี้ปัญหาของซิตี้เนี่ย ปัญหาในแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับปัญหาของทางแบ็กซ้ายของเรือใบสีฟ้านะครับเริ่มเด่นชัดขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นปัญหาหนักขึ้นตั้งแต่ ฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาล ท้ายของแบ็กซ้ายที่เป็นตัวหลัก ของซิตี้มายาวนานมากก็คือ อเล็กซานดราโคลารอฟแล้วก็ทาง แกลกรีชีนะครับที่อยู่กับซิตี้มาตั้งแต่รุ่นปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับที่คว้าแชมป์ยุคแรกๆจนมาถึงในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ถือว่า เข้าสู่วัย สามสิบละสามสิบกลับละ อีกทั้ง ทางกรีชี่เนี่ยก็หมดสัญญากับทางซิตี้ในหลังจบฤดูกาลนั้นพอดี ในช่วงฤดูกาลสุดท้ายของทั้งคู่นะครับก็ที่อยู่กับซิตี้นะ ฟอร์มของทั้งคู่ก็ถือว่า แผ่วลงไปเยอะมาก การเติมเกมเอ่ยการเข้าสกัดบอลกันอะไรเงี้ยก็ดูแบบ ไม่หนักหน่วงเหมือนสมัยวัยรุ่นนะครับ ทาง โคลารอฟเนี่ยก็ ในช่วงท้ายอ่ะก็ไปส่วนใหญ่ก็จะ ปักหลักไปยืนอยู่ยืนยืนยืนเซนเตอร์ฮาฟเป็นส่วนใหญ่นะครับในฤดูกาลสุดท้ายกรีชี่ก็จะเล่นทางเล่นในแบ็กซ้าย แต่ก่อนหน้านั้นนะพวกเขาทั้งคู่ก็สลับสับเปลี่ยนกันลงเล่นในแต่ละฤดูกาลนะครับตั้งหกเจ็ดปีหกเจ็ดปีที่ผ่านมา หลังจากหมดยุคของทั้งคู่นะครับทางซิตี้นั้นก็ ดึงตัวของแบงชาแมง mendy นะครับที่ เป็นดาวเตะแบ็กซ้ายฟอร์มแรงของโมนาโกนะครับในช่วงที่พวกเขา นำ โมนาโกสามารถคว้าแชมป์ลีกเอิงได้นะครับก็คือเป็นหนึ่งในขุนพลที่พาโมนาโกสร้างมาตรฐานที่ดีเยี่ยมมากครับซิตี้ก็เลยดึงตัวของ mendy เข้ามาในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ mendy เนี่ยเริ่มกับซิตี้ได้สวยมากนะในช่วงประมาณ ห้าหก นัดแรก ถ้าใคร ยังจำได้ในช่วงที่เขาออกสตาร์ทซิตี้นั้น mendy เล่นได้ สุดยอดมากนะครับเล่นได้หวือหวาและทั้งการเติมเกมรุกนะครับหรือว่าการแอสซิสต์เนี่ย เขาจัดจ้านมากในตำแหน่งแบ็กซ้ายทำให้เราเนี่ยทำให้ทีม อ่าแฟนๆซิตี้หรือว่าในสโมสรเนี่ยก็คิดว่าในตำแหน่งเนี่ยเราเจอละเจอคนที่เป็นตัวแทนของทั้งโคลารอฟแล้วก็ทางกรีชี่ละก็คือ mendy แต่ พอเล่นได้ไม่นานนะครับประมาณเก้านัดหรือสิบนัดนี่นะครับ ทาง mendy เนี่ยก็ เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาซะอย่างนั้น ทำให้ ซิตี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ ใช้งานฟานเบนเดลนะครับเข้ามาเล่นในตำแหน่งนี้ในประจำในแบ็กซ้าย mendy เนี่ยก็หลังจากที่เจ็บก็หายไปเลยทั้งฤดูกาลนะครับ หายไปเลย ฟานเบนเดลเนี่ยก็จำเป็นต้องมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย ในฤดูกาลนั้นนะเป็นฤดูกาลที่ซิตี้นะคว้าแชมป์ด้วยคะแนน ทำคะแนนถึงหนึ่งร้อยแต้มซึ่งถือว่า เอาเอาตามมองภาพผิวเผินดูแบบสวยหรูมากเป็นแบบเออ ดีมากที่แบบสามารถ คว้าแชมป์ด้วยทำคะแนนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแต้ม แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี้ จริงๆก็คือในฤดูกาลนั้นแหละครับ เดลเนี่ยในฤดูกาลนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากเขาลงสนามในช่วงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ย ประจำในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ย มากกว่า ยี่สิบหก นัดนะครับลงลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย ยี่สิบหก นัดเลย แต่พอมาฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ย ทางเดลเนี่ยก็ฟอร์มแผ่วลงไปละหลังจากจบบอลโลก ที่รัสเซีย ฟอร์มของเดลก็แผ่วลงไป ในระหว่างนั้นอ่ะคนที่เข้ามาในแบ็กซ้ายที่เข้ามาอีกคนนึงก็คือโอเล็กซานเดอร์ zinchenko นะครับที่ซิตี้ดึงตัวกลับมาจาก พี เอส วี ไอ Eindhoven คราวนี้ซิตี้ก็ดึงกลับมา ดึง zinchenko กลับมาเพื่อที่จะมา ช่วยงาน ทางฟาเบนเดล ซึ่ง zinchenko ตอนนั้นก็เพิ่งอายุ สิบเก้า ปีนะครับ ในช่วงแรกของ zinchenko เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับก็ ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสักเท่าไหร่ ก็คือก็ยังเป็นเบอร์สองเบอร์สามนะครับที่เป็นในตำแหน่งนี้รองจากฟาเบนเดลแล้วก็ทางแบงชแมง mendy หลังจากที่ mendy เนี่ย หายเจ็บกลับมาในฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า ในช่วงกลางฤดูกาลละ ฟอร์มเขาก็หายไปกับอาอาการบาดเจ็บในตอนนั้นเลย เงียบ กูไม่กลับจนถึงทุกวันนี้ จนในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หรือ สอง ฤดูกาลก่อนเนี่ยซิตี้ก็ ตัดสินใจที่จะดึงตัวอังเคลินโยนะครับซึ่งเป็นอดีตเด็กปั้นของสโมสรเรานี่แหละครับ ที่ไปอยู่กับทาง พี เอส วี ไอ โอเฟน เหมือนกันเหมือนทาง zinchenko เลย ดึงตัวกลับมาเพื่อที่จะมาแก้ไขในปัญหาในตำในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ทาง อังเคลินโยเนี่ยกลับมาเล่นแล้วก็ เป็นนักเตะที่ ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก อา อาจจะมีความคล่องตัว ความเร็ว แต่สรีระร่างกายเขาตัวเล็กมาก จังหวะที่ทาง คู่แข่งอ่ะโจมตีเข้ามาเขาเปิดลูกโด่งหรือว่าคอสลูกเข้ามาทาง อังเคลินโยเนี่ยก็ไม่ทันหรือว่าโดดไม่ถึงบ้างอะไรอย่างนี้ จนสุดท้ายซิตี้ก็ ตัดสินใจที่ปล่อยทางอังเคลินโยให้กับทางอาเบไลซิก ใน กลางฤดูกาลนั้นเลยก็คือมกราคมนั่นแหละครับช่วงตลาดหน้าหนาว หากใครยังจำได้นะครับในมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสองฤดูกาลครับที่ทางซิตี้นะ หลังจากที่ว่ามีปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายซิตี้เนี่ยก็โยกทางดานิโลนะครับที่เป็นแบ็กขวาที่ซิตี้ดึงตัวมาจากเรอัลมาดริด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองของทางไคโอเกอร์ ก็ใช้ดานิโลนะครับมาเล่นในแบ็กซ้าย สองฤดูกาลเนี่ย ทาง ดานิโลลงเล่นในแบ็กซ้ายเกือบยี่สิบนัดเลยนะครับในช่วงที่ mendy มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ทางฟาเมนเดลเนี่ยก็ไปย้ายไปอยู่เอเวอร์ตันละ ส่วน zinchenko เนี่ยก็ยัง ยังเล่นไม่เข้าแผนหรือว่ายังมาตรฐานของเขายังยังไม่เข้ากับทีมเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับ เรามาพูดถึงปัจจุบันนี้ครับในฤดูกาลที่ผ่านมาในฤดูกาลที่ผ่านมาทาง mendy และ zinchenko นะก็สภาพร่างกายทั้งสองคนก็ถือว่าสมบูรณ์ละไม่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเลย แต่ mendy เนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหาของเขาในทุกวันนี้ก็คือความมั่นใจที่ หายไปเลยตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาบาดเจ็บไปจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับมา แม้ว่าปีที่ผ่านมาเขาสามารถลงมาเล่นและสามารถยิงประตูได้นะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ mendy ยิงประตูได้ แต่คนที่โดดเด่นขึ้นมาจริงๆก็คือโอเล็กซานเดอร์ zinchenko ของเราเนี่ยนะครับที่ในช่วงไปไปปลายฤดูกาล zinchenko เนี่ยก็ถือว่า เป็นหนึ่งใน แผง back four ของซิตี้นะที่เป็นตัวจริงตัวหลักที่ลงเล่นสม่ำเสมอมาก จน ยึดตำแหน่งตัวจริงและเป็นเบอร์หนึ่งของซิตี้ ได้ลงเล่นใน ถ้วยยุโรปอย่างต่อเนื่องครับจนเข้าถึงรอบชิง zinchenko ทำผลงานได้ดีมากในช่วงหลัง แต่ ยังแต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างบางในบางสถานการณ์หรือว่าในบางครั้งที่ว่า ซิตี้เสียประตูจาก จังหวะที่ คู่แข่งนะครับโต้กลับมาหรือว่าลูกคอร์สลูกเปิดนะครับก็ยังเพราะว่าสรีระของทาง zinchenko คือเป็นไม่ใช่นักเตะที่ตัวสูงนะครับแล้วเขาเปิดมาก็อาจจะโหม่งไม่ถึงโหม่งไม่ทัน ใช่ไหมครับ คือจุดเด่นของทาง zinchenko ก็จะเรื่องของการ เคาะบอลหรือว่าการประสานงานต่อบอลกับเพื่อนเขาทำได้ดีมากรวมไปถึงการเข้าตัดบอลก็ถือว่าทำได้เยี่ยมในช่วงหลังๆนะทำได้เยี่ยมมากเราจะเห็นช็อตหนึ่งที่เขาประสานงาน ลงเข้าลงสไลด์พร้อมกับทางจอห์นสโตนใน แมตช์ที่ทางซิตี้เจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมน แต่ถ้าหากว่าทางซิตี้เนี่ยเซ็นสัญญาทางนูโน่เมนเดสเข้ามาจริงๆ ใครควรที่จะเป็น แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมระหว่างทางอเล็กซานเดอร์ zinchenko mendy หรือว่าจะเป็นเมนเดส ถ้าหากเราดูจากฤดูกาลที่ผ่านมา zinchenko นั้นต้องต้องให้เขาแน่นอนเพราะเด็กคนนี้ครับทั้ง mentality นะครับความใจสู้ความเป็น ความเข้ากับทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กติกหรือว่า ความเข้าใจในเกมแล้วก็ความเข้าใจเพื่อนร่วมทีมนะเขา zinchenko นั้นเด่นมากนะครับในชั่วโมงนี้ เราจะเห็นได้ในช่วงศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาโอ้โหเขาสามารถเล่นให้กับทางยูเครนได้แบบ แทบจะเป็นหนึ่งในดาวเด่นของทีมเลยก็ว่าได้นะครับทาง zinchenko ก็ซิตี้นั้นก็ อุ่นใจละที่ zinchenko นั้นฟอร์มดีต่อเนื่องแล้วก็ เขาเนี่ยน่าจะในปีในฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดเนี่ย zinchenko น่าจะเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมแน่นอน แต่ถ้าหากว่าทางซิตี้เนี่ยเซ็นสัญญาทางนูโน่เมนเดสเข้ามาเนี่ย อ่า แล้วจะยังไงนะครับ จากที่ผมไปส่องอดูฟอร์มแล้วก็ดูการเล่นของทางเมนเดสเนี่ยของสปอร์ติ้งมาไปดูเต็มเกมครับอยู่สองเกมที่ไปดูมาแล้วก็ดูไฮไลท์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับของทางเมนเดสก็จะเห็นว่าการเล่นของทางเมนเดสเนี่ยคล้ายคลึงกับทางแบ็กซ้ายของทางไบเยิร์นมิวนิกครับที่ชื่อว่าอาฟองโซเดวิดนะครับคล้ายคลึงกันมากว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลตะลุยขึ้นไปข้างหน้านะครับการ เปิดคอร์สหรือว่า เปิดให้เพื่อนหม่งนะครับคล้ายคลึงกันมากผมเห็นแบบ อ่ะ ผมให้ฉายาอย่างนิวเดวิดเลยก็ได้เหมือนกันมากเลยครับคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันมาก รูปแบบการเล่นนะครับ คราวนี้เรามาดู stat ของทางนูโน่เมนเดสกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนกันบ้างในช่วงในฤดูกาลที่ผ่านมาว่า เขามีผลงาน ลงสนามกี่นัดทำได้ดีแค่ไหน เมนเดสเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมากับทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสิงโตลิสบอนนะครับลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบห้า เกมนะครับทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับ ส่วนใหญ่เมนเดสเนี่ยก็จะเล่นได้ เล่นได้สองตำแหน่งนะครับจากใน เมนเดสลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเจ็ดนัดเองนะครับเจ็ดนัดทำได้หนึ่งประตูแล้วก็ เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กนะครับยี่สิบเจ็ดนัดทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะ น่าจะเป็นตำแหน่ง มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายหรือเปล่านะครับ อาร์ เอ็ม นะครับยี่สิบเจ็ดนัดทำได้หนึ่งประตูเอ้ยหนึ่งแอสซิสต์นะครับ ทางนูโน่เมนเดสก็ติดทีมชาติ โปรตุเกสไปละที่ชุดยุยลุยชุดที่ไปลุยยูโรสองพันยี่สิบนะครับ ก็แต่ก็ทางเมนเดสไม่ได้ลงเล่นนะครับทั้ง สาม สี่ สี่ แมตช์ไม่ได้ลงเล่นเลยเพราะว่ามีการบาดเจ็บ แต่ก่อนหน้านั้นนะเขาก็ติด ทีมชาติที่ มีช่วง คัดฟุตบอลโลกนะครับก็ได้ลงเล่นไปละสามแมตช์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งของทางทางโปรตุเกสครับซิตี้ที่ซิตี้ต้องการที่จะคว้าเข้ามา ก็ซิตี้นั้นตอนนี้ก็มี นักเตะจากโปรตุเกส สามคนละ บาร์นาโดซิวา ทางรูเบนดิอาสแล้วก็ชูเอากันซิโลเอาครับ สุดท้ายนี้ครับถ้าสมมติว่าทางซิตี้ครับตัดสินใจที่จะคว้าตัวทางนูโน่เมนเดสเข้ามาจริงเพื่อนๆคิดว่าเมนเดสเมนเดสเนี่ยเข้ามาแล้วจะสามารถแย่งตำแหน่งทาง zinchenko ได้ไหมนะครับว่าหรือว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของทางซิตี้นะครับตำแหน่งแบ็กซ้าย ที่ หากทางเมนเดสเข้ามาก็จะมีอยู่สามคนนะครับ zinchenko mendy แล้วก็เมนเดสครับชื่อคล้ายๆกันนะสองคนนี้เมนเดส mendy นะครับ ส่วนผมนะก็คิดว่าแบ็กซ้ายของทางซิตี้นะครับก็ยังคงต้องใช้งานทางโอเล็กซานเดอร์ zinchenko ต่อไปนะครับ ก็ดูจบแล้วนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบในการพูดคุยในการซัดประเด็นของ DEER ETIHAD นะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนใครได้ดูแล้วมันโดนใจนะก็ชอบนะที่มีแฟนซิตี้นะครับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของซิตี้เองนะครับก็ฝากกด ติดตามนะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับนะครับเพื่อแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิป ครั้งถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณครับ